ค่ะพี่น้องคอยลูกสาวนายฮ้อยเมืองร้อยเกินค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลุงกับป้าของลูกสาวนายฮ้อยเนาะค่ะพี่น้องคอย ซึ่งช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการทำบุญตักบาตรค่ะพี่น้องคอย ในส่วนของการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ก็ คือเป็นไปตามความประสงค์ของลุงที่เพิ่นสั่งเสียไว้เนาะค่ะพี่น้องคอยนั่นก็คือเป็นการทำบุญแจกข้าวแบบแจกข้าวฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องคอยก็คือทำหลังจากที่เก็บอัฐิแล้วเนาะค่ะพี่น้องคอยก็ตามความเชื่อของอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะก็คือเชื่อว่าผู้เสียชีวิตไปแล้วก็ยังคงต้องกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะพี่น้องคอยก็ ยังกินข้าวกินน้ำคือจั่งเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่สามารถที่สิเอ่อปลูกข้าวกินเองได้เนาะค่ะก็ต้องอาศัยลูกหลานเนาะค่ะญาติๆพี่น้องเนาะค่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ค่ะ ในส่วนของอ่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลลูกสาวนายฮ้อยก็เคยลงคลิปไปหลายต่อหลายงานแล้วเนาะค่ะพี่น้องคอยทางการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแบบทำบุญกฐินแล้วก็แจกข้าวธรรมดาค่ะพี่น้องคอยเนาะก็ อ่าในส่วนของลูกสาวนายฮ้อยก็เป็นลูกอีสานเนาะค่ะพี่น้องคอยคลิปส่วนใหญ่เฮ็ดออกมาก็สิเป็นประมาณว่าวิถีอีสานขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานของเฮาเนาะค่ะพี่น้องคอยก็อย่าสะฟ้าวเปิดเบื่อลูกสาวนายฮ้อยเด้อเนาะค่ะ อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะก็สิมีความเชื่อมโยงกับพิธีกรรมแล้วก็ประเพณีทางพระพุทธศาสนาแบบนี้อยู่ตลอดเนาะค่ะพี่น้องคอยก็ในส่วนของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่ก็คือเฮ็ดได้ทุกเมื่อที่เฮาอ่ามีความพร้อมเจ้าภาพมีความพร้อมเนาะค่ะพี่น้องคอย ค่านิยมในการทำบุญซุมื้อนี้ก็คือปรับเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมเนาะค่ะก็สิมีการทำบุญแบบเร่งด่วนคือมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องคอยก็คือแจกข้าวฮ้อนจั่งที่ว่านั่นล่ะเนาะค่ะก็คืออ่าปกติเนาะค่ะแต่ก่อนนี่ก็สิทำบุญแจกข้าวก็ต่อเมื่อผ่านไปจักปีอ่าแต่ว่าบ่เกินสามปีปีหนึ่งแต่ว่าบ่เกินสามปีเนาะค่ะพี่น้องคอยแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าเอาตามสะดวกเนาะค่ะทางแจกข้าวให้ลุงกับป้าในเทื่อนี้ก็คือเก็บอัฐิของลุงแล้วเนาะค่ะก็มาทำการทำบุญอุทิศส่วนกุศลค่ะ ถึงว่าขนบธรรมเนียมต่างๆสิปรับเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมแวดล้อมเนาะค่ะพี่น้องคอยก็เอิ้นได้ว่าในส่วนของการรักษาแก่นแท้ของการทำบุญเอาแจกข้าวนี่ก็ยังคงยึดมั่นในเรื่องราวของความกตัญญูกตเวทีที่ลูกหลานมีให้กับเอ่อญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะพี่น้องคอยเนาะ นี่ก็ญาติญาติก็มารวมกันตักบาตรยามเช้าแบบนี้เนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ จะมีการเลี้ยงเนาะค่ะ ข้าวปลาอาหารกับแขกที่มารวมในงานพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลในเทื่อนี้ล่ะค่ะ ฝนดีขนาดเลยค่ะพี่น้องคอย ไปมาอาจสิบ่สะดวกแต่ว่า แรงศรัทธาหรือว่าในส่วนของการที่เฮายึดถือในส่วนของผู้เพิ่น ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะญาติพี่น้องก็ต้อง ถึงว่าสิเดินทางมาแบบบ่ค่อยสะดวกจักเท่าใดแต่เราก็มาด้วยความมุ่งมั่นที่จะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคอยญาติ ของเฮาก็สิเห็นแบบพร้อมหน้าพร้อมตาสุหน้าสุตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะรวมทั้งพี่น้อง รวมในหมู่บ้านของหมู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ ลุงของลูกสาวนายฮ้อยเพิ่นก็สิมีครอบครัวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคอยเป็นบ้านดอนมะหรี่ที่ สถานที่ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลในเทื่อนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวลูกสาวนายฮ้อยก็ สิไปใส่บาตรเนาะค่ะพี่น้องคอย ลูกสาวนายฮ้อยสิให้พี่น้องคอยนั้นเบิ่งบรรยากาศในส่วนของการทำบุญตักบาตรไปเรื่อยๆจนว่าจบคลิปนะคะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปให้ลูกสาวนายฮ้อยจนจบค่ะขอให้พี่น้องคอยมีความสุขเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ตังอวมังครังทโยจามนาโปสกุณาสตโตปาปะกวะตุนสุปินากันตัง
พุทธานุ
อุภาเวนะพินาสเมนโตยันทนนิมิตตังอวมังครังทโยจามนาโปสกุณาสสัตโต
ปาปะกะโหตุ
ตุนสุปินากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโตยันทนนิมิตตัง
อวมังคลัญจโยจาม
มนาโปสกุณาสสัตโตภาภะคะวะตุนสุปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต
ม ปตา
จเนโทขาพยาปตาจเนพายาโสกปตาจเนโสกาโหตุสาเพ
โหตุ ปิปานิโนเอตา
เอตาวตาจามเพหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวา
อนุโมทันตุสัพพ
ปสัมปสิเจติยาทานันตทันโตสัทธายาสีรังราคันตุสัพพทา
ภาวนาภิรตาโหนตุคาจันตุเทวตากตา
สัพเพโพตาปรปตาปะเจกานันตยังพรังอรหันตานัน เทนราคันพันธามิสัพพะโส พบังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตา
โสติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
อนุภาเว
นัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครัง